ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้าผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
ฟิล์มอยู่ไหนน้องฟิล์มทำไรน้องฟิล์ม
ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์เลย
แล้วอย่าคนเขาลุยไม่เรียก
ทำเลยทำเลยอะไรเสีย
ไม่ไม่ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์เลยลุกสิ
อุปกรณ์ศิลปะ
ฮะอุปกรณ์สิล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาเรียนวิชาศิลปะพบกับครูพี่ฟิล์มนอนน้อยแต่นอนนะ
และคุณครูพี่ฝนนอนเช้าแต่นอนชั่ว
ชัว วันนี้เราจะมารู้จักอุปกรณ์ศิลปะในตำนานกันนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกในศิลปะนะคะ ที่เราควรรู้จักกันก็คืออะไรคะคุณน้ำฝน
ดินสอค่ะ
ดินสอ ดินสอมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ แบบ
แบบแรกก็คือดินสอไม้
แบบที่สองก็คือดินสอ
ดินสอกดค่ะ
แบบที่สามก็คือดินสอต่อ
ไส้
ต่อไส้นะคะ
โอเคค่ะ
อ่า ทีนี้อันต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แฟนของดินสอแหละ เพราะมันต้องใช้คู่กัน อันนี้ก็คือ
อย่างลบ
อย่างลบนะคะ ต่อไป เมื่อดินสอหักจะทำยังไง เมื่อดินสอหักจะทำยังไง
เราก็ต้องใช้กบเหลานะคะ หรือว่าคัตเตอร์
คัตเตอร์คุณฝนเก็บหน่อยเก็บหน่อยน่ากลัวน่ากลัวโอเค
อ่ะ อ่ะแนะนำนะคะสำหรับเด็กๆให้ใช้เป็นกบเหลานะคะ
กับเรานะคะ อ่า ต่อไป รู้จักอุปกรณ์การวาดกันไปแล้วนะคะ มารู้จักสีเห็นสีหรือเปล่า
อ่าสีอะไรคะคุณฟี่อันดับแรก
สีแรกก็คือ สีเทียนค่ะ สีเทียน
สีเทียนนี่ค่ะเหมาะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ไว้สำหรับฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ
อ่าใช้ทาปากได้หรือเปล่าคะ
โอเคค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะอันนี้ใช้สำหรับทากระดาษนะคะ
อ๋อไม่ได้ค่ะ
ระบายในระบายบนกระดาษนะคะ
โอเค โอเค
อ่า สีต่อไปค่ะคุณฟิล์ม
สีต่อไปก็คือสี
สีอะไรเอ่ย
อยู่คล้ายๆที่สอเลย
สีไม้
ไม้นะคะ สีไม้นะคะ
อ่า
สีไม้เหมาะกับนักเรียนในชั้นประถมวัย เอ้ย วัดชั้นประถมวัยหรือชั้นประถมนะคะ ใช้ไปได้จนถึงป .6 มัธยมมหาลัยยาวไปเลยนะคะ จนมีลูกมีหลานเลยนะคะอันต่อไป
ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะอ่า
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะ สีต่อไปก็คือสี สีอะไรเอ่ยคุณฟิล์ม
ชอเขียนกระดานหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่าสำหรับ ไม่ใช่ค่ะนี่สำหรับใช้สำหรับวาดบนกระดาษนะคะสีสีชอล์กนะคะ
ไม่ใช่นะคะ อ่าใช้ว่าสำหรับแล้วสีชอล์กเนี่ยตอนที่ครูฟิล์มเป็นเด็กนะคะครูฟิล์มเคยระบายสีชอล์กเสร็จแล้วก็ไม่รู้เทคนิคก็เอาดิน ไม้บรรทัดมาขูดขูดถูกหรือเปล่าคะวิธีนี้
อ่าไม่ถูกค่ะไม่ถูกนะคะสีชอล์กนี่คือ เวลาเราใช้เสร็จเราก็ต้องเอาผ้าหรือว่าทิชชู่เช็ดนะคะ ห้ามไปขูด ถ้าอย่างนั้นขูดขูดนั้นขูดขูดได้นะคะให้มันเป็น texture อะไรแบบนี้ขูดได้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ สีชอล์กสีอันนี้อะไรเอ่ยเหมือนปากกาเลยค่ะคุณน้ำฝน
ค่ะ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าสีเมจิกนะคะ
สีเมจิกไซส์สำหรับตัดเส้นไม่เหมาะสมแก่การระบายสีนะคะ และก็พอเรารู้จักอ่าสีเมจิกเสร็จแล้วมาดูสีสุดท้ายที่อยู่บนโต๊ะเลย
โอเค
น้ำอะไรเนี่ย
สีอะไรเอ่ยอุ้ยน้ำไว้สำหรับทำอะไรคะครูฟิล์ม
กินหรือเปล่า กินไม่ได้
กินไม่ได้ค่ะ
อ่า สีต่อไปเลยค่ะ คุณน้ำฝน สีอะไรเอ
อ่าอันนี้สีอะไรเอ่ย่คะ
ย
เป็นสีโปสเตอร์นะคะ
สีโปสเตอร์ใช้ยังไงคะ
อ่า อันนี้เราต้องใช้สำหรับระบายบนกระดาษ
กระดาษแล้วก็ต้องผสมต้องผสมน้ำใช่ไหมคะ
กระดาษวาดเขียนนะคะ ใช่ค่ะ
ต้องผสมกับน้ำเปล่าหรือว่าน้ำแบบนี้ได้คะ
อ่า
ผสม
ขอเป็นน้ำสะอาดนะคะ น้ำแบบนี้เขาใช้ไว้สำหรับล้างพู่กันนะคะ
อ๋อ อันนี้อ่าใช้ชาเย็นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ นึกว่าใช้ชาเย็นได้ค่ะ โอเค
โอเค
อ่า ทีนี้มารู้จักอุปกรณ์กันเสร็จแล้วและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำงานกัน อันนี้รู้จักไหมอะไรเอ่ย กระดาษนะคะ คุณน้ำฝนกระดาษกระดาษ A4
อ่าอันนี้เป็นกระดาษ A4 นะคะ
แล้วก็สมุดวาดเขียน สมุดวาดเขียนก็มีสองแบบมีแบบเล็กกับแบบใหญ่แต่วันนี้แบบใหญ่ยืมออกมาค่ะ เพราะว่าสากรปิด อ่า อันนี้
โอเค
ไม่ก็สวยเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเด็กตั้งใจทำโอเค เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำงานกัน แต่วันนี้เอาแค่รู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เมื่อรู้จักอุปกรณ์กันไปแล้ว ก็อย่าลืมใช้อุปกรณ์ให้ถูกวิธี
และจัดเก็บรักษาให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้ใช้ในครั้งต่อไปนะคะ อ่า คลิปนี้เรามารู้จักอุปกรณ์กันแล้วนะคะ คลิปต่อไปค่ะครูฟิล์ม
เรามาติดตามกันคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะคะ คลิปนี้ครูพี่ฟิล์มนอนน้อยแต่นอนนะ
ครูพี่ฝนนอนเช้าแต่นอนชัวร์ต้องขอไปทำอุปกรณ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า.